มาต่อเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะเทแลนด์ใน Minecraft นะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ กับการสอนสร้างเรือสำราญนะครับผมมีคนถามผมว่าทำไมผมไม่เล่นในคอมนะ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไปคอมผมมันอัปเดตซอฟต์แวร์มาแล้วใช้งานไม่ค่อยได้นะ เลยหยุดเล่นไปสักพักหนึ่งเดียว รอแก้ไขปัญหานี้ได้ก่อนนะครับ ก็ในส่วนของเรือที่เราจะสร้างต่อกันต่อจากนี้ไปนะฮะ ก็จะเป็นส่วนของห้องโดยสารนะผม หรือว่าพวกหอควบคุมนะ แล้วก็อะไรพวกนี้ จริงๆคิดว่าน่าจะเปลี่ยนเรื่องหอบังคับการนิดหน่อย มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย อาจจะต้องทำตรงนี้ให้มันบางกว่านี้ป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองดู แต่เอาจริงๆตอนนี้ผมคิดไว้น่าจะทำให้สูงกว่านี้หน่อย หรือจะไว้อย่างนี้ดีแล้ว จริงครับ แค่เปลี่ยนข้างล่างกับข้างบนก็พอ ให้มันดูเล็กกว่าเดิมหน่อย ประมาณนี้นะฮะ วันนี้อาจจะไม่ได้อัพตอนเช้านะ เพราะวันนี้ผมต้องไป <coughs> รอดอนะ ปิดเทอมก็ยังต้องไปต่อ โอเคเราก็สร้างตรงนี้ขึ้นมา3บล็อกนะ ตรงที่เหลือนี้ก็ปูด้วยไม้นะ ตามที่เราวางแผนไว้เลยนะครับ ส่วนทางขึ้นชั้น2 ก็ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนไกลเลย ไกลไป ถอยมาจากสระว่ายน้ำ1บล็อกนะฮะ แล้วค่อยสร้างเป็นทางขึ้นชั้น2 เอ๊ะ เดี๋ยว 3บล็อกนี่นะ 3บล็อก สร้างใกล้ๆแค่นี้ก็ได้นะนี่ ผมดูก่อน นี่ไกลไป ได้แล้วครับ ประมาณนี้นะฮะแค่นี้ เดี๋ยว เรียบร้อยตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนอีกด้านหนึ่งนะ เป๊ะๆเลย ข้างบนนี้จริงๆผิดพลาดนิดหน่อยนะ ตรงนี้ไม่ต้อง สร้าง ผมสร้างเกินมา1บล็อกว่างั้นเถอะ เพราะว่าในห้องข้างล่างสูงแค่3บล็อกเอง ตรงนี้ไม่เกี่ยว ตรงนี้ก็ทุบออกไปนะ แล้วปูเป็นไม้ ข้างบนก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะ ไว้ทำอะไรก็ได้ คิดว่าไว้ทำอะไรบ้างนะ มันก็ ผมก็ไม่เคยไปนะเรือสำราญ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไร แต่ก็นั่นแหละครับผม อาจจะเล็กไปที่เป็นเรือสำราญก็เรียกเรือข้ามฟากแทนก็ได้ มันดูแย่ลงเยอะเลย เดี๋ยว ตรงนี้ก็ปูเป็นบล็อกมาอย่างนี้นะฮะ เพื่อความปลอดภัย ตรงนี้เพิ่มอีกบล็อกหนึ่งดีกว่า จะได้แบบนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกับข้างๆนะ ทำลายมันออกไป คิดออกแล้วข้างบนจะทำเป็นอะไรดี ข้างบนทำเป็นไอ้นี่ดีกว่า ห้องกินข้าวดีกว่า จริงๆถ้าเป็นเรือใหญ่กว่านี้ก็อาจจะมีสนามเทนนิส สวนน้ำบนเรือนะ โอ้โห ลืมชื่อแล้วเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกไป แต่บอกไม่ใช่ไททานิกนะ มันมีใหญ่กว่านั้นแล้วแน่ๆนะ เรือสำราญผมไม่เคยขึ้นนะ แต่ผมก็เคยเห็นนะ ที่ฮ่องกง ซาคูสนะ ลำเบอเริ่มเทิ่มเลย จอดเทียบท่าอยู่ที่ฮ่องกง แล้วก็อีกอันหนึ่งลืมชื่อไปแล้ว ซิลเวอร์สักอย่างนะ แต่ลำเล็ก เล็กลงมาเยอะนะฮะ รู้สึกเหมือนลำนั้นจะไม่มีสระว่ายน้ำเลย ไม่แต่ว่า Star Cruise มีแน่ๆ Star Cruise ลำเบอร์เริ่มเทิมเลยครับบอก มีคาสิโนนะมีอะไรพวกนี้ด้วยแต่ว่าผมเป็นพวก ไม่ชอบคาสิโนเท่าไหร่นะ เดี๋ยว แล้วมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย ฝั่งนี้ยังไงดีฝั่งนี้เราทุบตรงนี้ออกดีกว่า หรือไว้บล็อกเดียวตรงนี้ตรงกลางนี่นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้2บล็อกนะฮะ ข้างหลังนี่ทำแบบนี้นะฮะ เดี๋ยว เอาถูกแล้วถูกแล้ว3แล้วก็2 1แล้วก็ทุบตรงนี้ออก ฝนตกเหรอ เป็นไปได้ยังไง ไม่ อย่าตกสิเพื่อน ฝนนี่ก็ตกได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆอ่ะ เรียบร้อยนะข้างหลังนี่ เหลือชั้นบนสุดอย่างเดียวแล้วรู้สึกเหมือนเรือไม่มีเครื่องยนต์ก็ดูประหลาดๆดีเหมือนกันแต่ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร ไม่ค่อยแคร์ ตรงนี้นะครับสร้างจากบล็อกตรงนี้ขึ้นมานะ เป็น3บล็อกอย่างนี้นะ ตรงนี้1บล็อก <coughs> เหมือนเดิมเลย2นี่ก็3แล้วก็กลับมาอย่างนี้2แล้วก็1ใหม่ ฝั่งนี้ต้องเป็นกำแพง ไม่ได้ไม่ได้ไม่สวย ต้องย้ายเสาอีก ประมาณนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวไปทำอีกข้างดีกว่า ตรงนี้ครับสร้างขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นยังไง ฝั่งนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะ เรียบร้อย อย่าลืมเสาตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ เรือเราก็ใกล้ เสร็จสมบูรณ์แล้ว ตรงนี้นะครับ สร้างให้มันเป็นแถบมาอย่างนี้เลย จะได้วัดได้ ตรงนี้สร้างเข้าไปหาข้างหน้าเรือนะ นี่สร้างตัดมาถึงตรงนี้เลย ที่เหลือครับใช้สแลบเอา เฮ้ยเดี๋ยวเลย เรียบร้อย เดี๋ยวข้างๆเนี่ยมันจะดูแบบ <coughs> ไอ้นี่เกิน <coughs> ดูแข็งเกินไป ผมว่าติดเพิ่มไปสักหน่อย เดี๋ยวนี่เกี่ยวอะไรเนี่ย เพิ่มตรงนี้ไปสักหน่อยดีกว่า แล้วก็ ทั้งแถบเลยดีกว่า ไม่เอาไม่สวยเลย ตรงนี้ติดเพิ่มนะ เดี๋ยวเอาแถบนี้ออกไป จริงจำเป็นต้องมีแถบนี้นะ เพราะว่า มันจะดูอันตรายมากเลยถ้าไม่มี <coughs> คิดออกแล้ว เราต้องสร้างตรงนี้เพิ่มต่างหาก เราต้องสร้างหอบังคับการออกมาเพิ่มนะ ไม่งั้นมันจะดูเรียบมาก อย่างนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน ไม่งั้นจะดูเรียบเกินไปนะฮะ รู้สึก เห็นนี้ทำไมคิดถึงเรือด่วนเจ้าพระยาเรียบร้อยแล้ว เรือข้ามฟาก โอ้ไม่ เรียบร้อย ติดไฟไว้นะครับ คิดยังไงครับว่าจะเอาอะไรต่อไปดี ผมเพิ่มสลับเพิ่มตรงนี้นิดหน่อยดีกว่า ไม่เหมือนขาดอะไรบางอย่างผมคิดไม่ออก จริงๆนะมันดูขาดอะไรบางอย่างมากๆเลย แต่มันคืออะไรนั่นแหละปัญหาครับผมคิดไม่ออก ช่างเดี๋ยวเราสร้างตรงนี้เสร็จก่อน เพิ่มได้ทีหลัง ดาดฟ้าจะเอาเป็นอะไรดีนะฮะ ดาดฟ้าของส่วนนี้ เอาเป็นบล็อกในตำนานแล้วกันครับ ดูก่อนมันจะได้ผลไหม ถ้าไม่สวยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการสร้างเป็นหลังคากระจกนะตรงนี้ มันนะครับสร้างตรงนี้3บล็อกนะ ข้างๆนี่ลงเป็น5บล็อกนะ ฝั่งนี้ก็6บล็อกนะฮะ แล้วก็สร้างปิดไว้ แล้วก็แน่นอนกระจกนะ สลับรอบๆนะฮะ ปูด้วยไอ้นี่ไปก่อนเลย ที่เหลือค่อยคิด เรียบร้อย ขั้นนี้คิดออกครับผม ตรงนี้จะทำเป็นห้องเอาไว้สำหรับการ เดี๋ยว อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เราลืมไปได้ยังไงครับ บนเรือนะฮะ ต้องมีห้องน้ำนะครับผม เราลืมห้องน้ำไม่ได้นะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก โอ้ แต่ห้องน้ำพื้นไม้นี่ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เป็นห้องน้ำ จริงๆในโลกนี้ไม่น่าจะมีห้องน้ำที่ใช้พื้นไม้นะ แต่ให้อภัยผมด้วยนะครับ จำเป็นจริงๆ ดับไฟแป๊บ ต้องอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ เกือบลืมห้องน้ำนะ ถ้าลืมนี่แบบ เศร้าใจนะ เพราะห้องน้ำถือว่าสำคัญมาก สำหรับพวกเรา ลืมทีนี่แบบโห อนาถเลยนะแบบขึ้นเรือไปอะไร 3 วันไม่มีห้องน้ำเลย คุณคิดสภาพสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ จะเป็นอะไรที่พีคมาก ฉันล่องเรือมา3 วันแล้วไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย โอ้โห ไม่อยากจะนึกสภาพนะ เรียบร้อย ห้องน้ำ อันนี้ที่พาดผ้าเช็ดตัวนะ แล้วก็ ปิดตำนานได้ ตรงนี้ทำปิดมาหน่อยดีกว่า อาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวนะ ผมเลยปิดไป เพื่อความเป็นส่วนตัว ของผู้ที่เข้าห้องน้ำนะครับผม ดีละ ว่าแล้วว่าขาดอะไรไปคิดตั้งนาน โห ก็ห้องน้ำนี่เอง นั่งปวดหัวตั้งนาน โอเคครับ ตอนนี้ก็ติดราวกระจกได้แล้วฮะ ติดไว้รอบๆนะราวกันตก จริงๆนี่กันไม่ได้หรอกนะแต่ว่านั่นแหละมันสวยดี ไม่เชื่อดูเลยกันไม่ได้ เรียบร้อยครับร่วงจากเรือ เหลืออะไรอีก เดี๋ยวตอนหน้ามาต่อกับอินทีเรียเนี่ยตอนนี้เราต้องทำข้างบนให้เสร็จก่อน เดี๋ยว บนเรือนะครับต้องมีเสากระโดงนะแต่เสากระโดงเรือสมัยใหม่เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวขอต้องการดูเป็นแบบอย่างนิดนึง แต่ เดี๋ยวนี้เสากระโดงเรือจริงๆเหรอเนี่ย นี่นึกไม่ถึงนะไม่คาดไม่ฝันว่าจะมีเสากระโดงเรือในโลกนี้เป็นแบบนี้ด้วย บางที น่าเศร้านะเอาจริงเรือพวกนี้ผมไม่ได้สร้างนะน้องผมสร้าง แต่ลำนี้ผมสร้าง คนละโลกกันนะโลกที่แล้วอันนั้นผมสร้างแต่โลกนี้น้องของน้องผมนะ ยกเว้นเรือสองลำฝั่งนี้นะสองลำ เรือปืนยามฝั่งกับเรือลาดตระเวนเบานะครับนี่ของผม กับเจ้านี่อีกตัวนึง มา แล้วก็ติด ไว้เช่นนี้ฮะ โอ้เรียบร้อยสักที เสร็จแล้วเหลือแต่ข้างในในตอนต่อไปนะครับตอนนี้ก็พอแค่นี้กันแล้วกัน ก็นั่นแหละ โอ้โห ใช้ได้นะใช้ได้ สวยกว่าที่คิดไปนิดนึง ฮะเดี๋ยว ฝนตกอีกเป็นอย่างนี้เหรอโอเคครับก็จบตอนนี้เป็นเท่านี้กันครับก็สำหรับตอนหน้าก็เจอกันต่อในการสอนสร้างเรือ เกือบจะสำราญแล้วนะ ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ